คลิปนี้นะครับก็คือคลิปที่ผมกำลัง live stream อยู่ที่ Twitch ที วี นะครับแต่บังเอิญนะครับผมกด unrank ไปเจอกับพี่ๆ Rubsarb เข้านะครับผมปกติแล้วเนี่ยตี้พี่จอร์ดแกก็เล่นเกมนี้อยู่บ่อยๆอยู่แล้ว แต่ว่าไม่เคยกดเจอกันเลยนะครับแต่รอบนี้เป็นครั้งแรกที่มาเจอกันนะครับด้วยความที่ผมเป็น เอฟ ซี เขาเนี่ยผมก็แนะนำตัวเองไปนะครับว่าเออสวัสดีครับผมเกากับบ้าพี่จอร์ดก็ตอบกลับมาอย่างอบอุ่นมากนะครับว่า
อยากเจอมึง
ก็เดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยครับผม
ใช้ปุ่ม
เฮ้ยพี่จอร์ด
ฮะ
พี่จอร์ด
พี่จอร์ดเจอสักที
อุ๊ย
เดี๋ยวพี่บอยบ่นตั้งหลายรอบเลย
โอ้โห
เล่นจังเลย
โอ้โหเฮ้ยเจอไดสามตัวว่ะเกากาบูโอ้โหแล้วทำไมไปเจอตี้พี่วอนวะ
โอ้โหเกาเก็บบู
จี
ใช่ปะเนี่ยตัวจริงเหรอ
น่าจะใช่โอ้โหนี่ไงไลฟ์อยู่เลยโอ้โห
ด้วยเอาล่ะ
โอ้โห เกากระบูแป๊บหนึ่งนะไปห้องแชทเขาหน่อย
กาบ้า stream snipe แน่เลยทรงเนี้ย
โอ้ร้อง stream snipe เมื่อกี้พับจอไปขายดีอยู่เลย
โอ้
อยากเจอมึง
โอ้ stream snipe ครับ
พี่จอผมไม่อยากเจอ เกินไป เฮ้ยสวัสดีพี่ต้นกล้าครับผม
นั่นไงดูตัวที่เขาแบนเลยเป็นไงแสดงว่าเขาดูจริง
ทัดเลย
ดูพี่จอร์จจริง
หมดแรงสู้แล้ว
โอ้แล้วกันก่อนด้วย
แม่งแบนขับขัน
ผมผมแค่แบบถามพวกพี่เลยว่า
เอางี้งั้นเรารัดเข้าเลยงั้นเรารัดเข้า
พี่เกินไปว่าเขาจะหาว่าโยนดิ
ไม่ไม่โยน
ไปรถผม passive mode อะแรดแบบปุ้ง
เนี่ย stream snipe ไม่พอไปโยนใส่เขาด้วยแบบ เยอะอย่างเขาอะทำไมเป็นคนแบบนี้ครับ
แพ้ศูนย์สี่ได้ไหมเกม
นี่คือกะ
ระวังระวังโดน fanboy เขาแขวนประจานนะครับคุณกากบ้า
จอตั้งใจเล่นนะบอย
ไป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 ยิงยิงให้
ยาวหนึ่ง
สามสอง
เฮ้ยมาแล้วรัดมาแล้วแน่นอน
จุยเตรียมรับแรงกระแทก
เตรียมรับแรงกระแทก
เตรียมรับแรงกระแทก
โอ้โห
โอ้โหเพียบ
มากนะ
บันไดบันได
พี่ตัวสตันจริงหรือเปล่าเนี่ย บันดี้สองตัวแล้วพี่สองตัวหย่อนเนตได้พี่ว่าหย่อนเนตเขาโดนได้
โอ้ย
โอ้ยไอ้เย้ยบันไดแม่งมาถึงที่แล้ว
บันดี้สองตัว
ตัวนึง
บันดี้หนึ่งตัวนึง อยู่สันดอมอยู่สันดอมแพลติ้ง
ฮาเว
แต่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 ฮาเว ตอนโดน rotate อยู่
ไม่ไม่ตัวนั้นไม่ใช่ฟิก้าเอ้ย
โลโลโลช่วยเพื่อนอยู่ช่วยเพื่อนอยู่หลังเปียโน
เฮ้ย
อ๋อ fake news ยง
ไอ้มันผมเห็นเดดแคมมันช่วยทิ้งชิงพี่จอร์ดจับช่วยเลยแล้วก็
ไหนวะ
นั่นมันจับช่วยอะไรเนี่ยมันยืนมันนั่งมองพี่จอร์ดเนี่ย
เออไหนวะ
อ๋อกด skill
อ๋อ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 
เจาะไม่ต้องนะ
ไม่มีเจาะไม่มีเจาะ
เจาะไม่ต้อง
เดี๋ยวพี่เขาหาว่าใช้อัน
ใช่เขาพยายามกัน
เข้ามา ออส
โดนเทเลนไหนได้ไหม
ได้โดนอยู่เธอเล่นเคลียร์มีเขต เฮ้ยฝั่งขวาเป็นเมลูซี่รอดักอยู่แค่
โอ้ no I can't go
เฮ้ยปาดด้านออกมา ขวา
โอ้ขวาชิดไปชิดเลย ขวาชิดตัวนึง
ขวาชิดขวาชิด แล้วก็ซ้าย
อยู่ในที่เรา ผมไปแสดงด้วยนะพี่
ทำไมต้องถ่าย hard ล่ะครับ
ไม่ได้ถ่าย hard เลยเนี่ยไม่ได้โดนเช็คเลยพี่
มันรีนะแล้วก็ top แล้วก็ top back stair
หันได้ไหม
ได้
ล้มละพิก มันรีตัวนึง
โอ้เจ็บรถที่เจ็บพี่จอเจ็บโอ้ห้องน้ำเอ้ยสวยพิง
หลังเป็นโนหลังเป็นโน พี่ต้นเอาลูกซองมาป่ะเจาะลูกเป่าลูกพองหลังเลนฟอสหลังพี่ต้นอ่ะเอาเลย นั่นแหละ
โอ้โหได้หนึ่ง
เอ๊ะ บันไดเหลืองพี่จ๊อบตัวนี้บันไดเหลือง
โอ้โห
โอ้โห
พี่จอร์ดกันเกินไป
ก็แบบเกมไม่ได้เป็นประสิทธิภาพน้ำใจนักกีฬาไม่มี
กูจะเล่นโกโย เอาใหม่ได้ไหม
ใช่คนที่ซื้อนะครับไอ้คนที่ขายครับ มันสักครู่นะครับผมผมยิงตายไป ห้องเดิมเหรอพี่เบิร์ด
ตายอ่า
ที่นี่เหรอ ตายตัว
ถ้าบอกว่าในไซส์มันมีแค่ ตัวเดียวอะลอตตี้แน่ๆตัวนึง หายตัวนึงพอ
แบ็คแต่
ลอยตัวกับเล่นหมา แล้วมันก็หาย
แบแตงอยู่
เออแบ็คแตงอยู่นะแล้วก็โลมาตัวท้าย สวย
เอ้าเข้ามาแล้ว เอ้าอยู่ในใช้นี่ไม่มีใครบอก
ไม่รู้
ไม่รู้ โอ้นั่นไง
แลนไม่กลัว
My own way
ปล่อยกูไปเถอะ
มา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 ทุกคนละเนาะละเนาะ
แล้ว
แล้วพี่จอนเล่นบิดอ่ะจอนมาใส่ไหนเนี่ย
อ้าวทำไมอะยงยงไม่เข้าใจจอร์ด
เออ <laughs> ทำไมอะยง
เฮ้ยพี่จอร์ดเล่นบิดบ่อยนะมีช่วงหนึ่ง
เฮ้ยเขาเขาไม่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 รีไม่อะไรเลยว่ะผมเอาแล้ววิ่งยิงอย่างเดียว
ไปไปไปประตูประตูเร็ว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 ละน้อยฮะ
แน่
สีเหลืองไง
นี่แหละ
แมงโก้
เยลโล่
มีโรบิดมีโรบิดโรบิด
มีด้วย
โรบิดตรงปิงใช่ใช่ใช่
ไหน
โรบิดอยู่ล่างผมในล่างเลย
เทเลสนะกำลังไป
yes ล่างเทเลส
อะไรเลย
กำลังอ้อมไปโรบิดอยู่ล่างเทเลสเจ็บเลยโรบิดเจ็บดอนละเนาะด็อกล่างตีน
ฮ่าฮ่ากูเป็นโล่ไม่ได้แดก
โอ้ยมันยัดเขายัด
ไหนไหนไหน
มึงบ้า
เฮ้ยไอเติ้ล
บลาคาบลาคา
วิ่งวิ่งวิ่งกันเร็วจังวะ
เอาสปีดสาม
เอาโล่ถือด้วย
ก็กล้าไปวางเลย
นั่นสิเออกำลังวิ่งไปวางอยู่เนี่ย
ไม่เอาวางเดี๋ยวชนะไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเข้าเข้าแผนมันเราจะไม่ชนะก็กล้า
เฮ้ยเราโอ๊ย
นอนเทเลส
เออโอเค
เราปล่อยโอที
เล่นกับเหยื่อไง
เราจะปล่อยโอที
ขาดขาดอย่างเดียวขาดอย่างเดียวก็ทีแบ็กแล้วอ่ะ ทีแบ็กใส่ส่งเขาแล้วแค่อย่างเดียวเลยอ่ะ
โอ้โหเกิน
ตองสลับแทน
เขายิงเขายิงเราแบบโอ้มึงแบบ เออแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ได้สั่งสอนเขาไปแล้ว
ใช่
เฮ้ย
ใช่เออเราได้เราได้สั่งสอนเขาไปแล้ว
กูได้สั่งสอน
ฆ่าเขาได้สามคน
ว่าว่าถ้าจะฆ่าพี่จอแต่ต้องใช้ห้าคนวิ่งออกมาฆ่า
ใช่ว่าถ้าถ้าจะเล่นกับพวกเราอ่ะยังเร็วเกินไป
เร็วเร็วเกินจริงอ่ะเพราะว่าได้เล่นแป๊บเดียว
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับดีใจนะครับที่ได้เล่นกับพี่ๆRubsarbนะครับก็ยังไงต้องปิดคลิปนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน เจอกันครับ
So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never you know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never you know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't